ร้อนแบบนี้ทำเฉาก๊วยน้ำหวานกิน ต้มน้ำใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปในหม้อ เฉาก๊วยซื้อมา 25 บาทนะคะ ได้หนึ่งก้อน เราก็มาหั่น หั่นบางๆ นะคะ หั่นบางๆ ก่อน
พูดเฮ้ย นางร้องไห้ทำไม
แล้วก็หั่นเล็กๆ นะคะ บางๆ
ใครทำหนู นะ ใครทำ
มันก็จะเป็นเส้นๆ ประมาณนี้
ใครทำให้ร้องไห้
นะคะ เส้นๆ เราจะได้ดูดๆ นะคะ
หนูอันยงรถเดินตรงนี้เลยนะ
อันนี้น่าจะหนาไป เราจะมาทำให้มันบาง เล็กๆ นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เอาเล็กที่สุด บางที่สุด เวลาเรากินเราก็จะใส่น้ำใส่หลอด ดูดเข้าไปเลยนะคะ ใส่น้ำแข็ง ก็จะเป็นแบบนี้ เส้นๆ
อันนั้นแหละ
ก็จะได้เส้นประมาณนี้นะคะ เทเฉาก๊วยลงไปนะคะ มันก็จะได้แบบนี้ เฉาก๊วยลงไปในน้ำเชื่อม เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยใส่น้ำแข็งนะคะ ใส่หลอด ตักน้ำแข็งใส่ อันนี้ก็ น้ำแข็งใส่ถ้วยใส่แก้วนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตักใส่ เลย หลอดลงไป เฉาก๊วย เย็นๆ สองสาม
เฉาก๊วยอร่อย
เฉาก๊วยนี้เป็นยังไงคะ
อร่อย
แล้วมันดูดเป็นยังไงคะเวลาเราดูด
ดูดแล้วมันก็จะ แข็งขึ้นหน่อย
มันดูดไปกับหลอดไหมลูก เป็นยังไงบ้างพี่เนยอ่ะพี่เนยพูดบ้างเป็นยังไงบ้าง เฉาก๊วยนี้
อร่อย
อร่อยดีมันยาวๆมันเป็นลักษณะยังไงคะบอกหน่อยสิ
ตรงนี้มันเป็นแบบวุ้นเลย
สีอะไรคะ
สีดำ
แล้วน้ำมันหวานไหมคะ อิ่มแล้วเหรอลูก มันดูดไม่ขึ้น
หนูชอบกินแต่น้ำไม่ชอบกินวุ้นอ่ะ
อ๋อ